กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกท่านทั้งลาวทั้งไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่สมองสุบอนเด้อ มื้อนี้ป้าเมาก็พักผ่อนนะพี่น้องเนาะอยู่เฮือน สาว แพงก็พักผ่อนป้าเมาก็พักผ่อน เพราะว่างานยัง ยังกำลังวางแผนกันอยู่เนาะให้เคยเฒ่าพี่น้องให้เคยเฒ่าออกไป สั่งเล็กเนาะ มีแผนการกะเกียมเหี่ยมหอยแล้วตอนนี้ กะเกียมสิ เฮ็ดเฮือนให้แม่ดำเนาะพี่น้องเนาะ มีเงินทุนกับบ่หลายเนาะพี่น้องบ่หลายแต่ว่าสิเฮาสิเฮ็ด เอาโค้งแล้วก็มุงหลังคาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะได้ ได้สำได้ก็สิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาได้ เงินทุนมาจากเอื้อยละไม้แล้วก็น้องอัมพรเนาะ น้องน้องน้องอัมพิกาพี่น้องน้องอัมพิกา อัมพรนี่น่าสิเป็นหมู่ของ เอื้อยละไม้บ่หรืออีสังพวกซื้อ ซื้อกับเนาะพี่น้องซื้อกับผู้ค้าก็อยากลงกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าซื้อจำนวนที่ป้าเมาอัน ซื้อที่ที่ป้าเมากล่าวไปนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ใหญ่ที่ว่า มีความเมตตาและกับเพิ่นก็ทำบุญตลอดนะพี่น้อง ป้าเมาก็เลยได้กล่าวสื่อเพิ่นไปแต่ว่า ในงานนี้ในในในเคสของยายดำนี่น่าสิเป็น เป็นเอื้อย ละไม้เนาะเอื้อยละไม้ที่ว่าที่ที่เป็นหลักเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นประธานเลยเนาะเอื้อนว่าเป็นประธานซะเป็นเจ้าภาพซะเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นก่อนโม และมีเงินของน้องอัมพิกา ป้าเมายกยอดมาจากเฮือนแม่เบ้าเด้อพี่น้อง จำนวน สามพันสามร้อย บาทเนาะ สามพันสาม ร้อย บาทสิเอามาสมทบทุน เพื่อที่จะสร้างบ้านให้ ยายดำเนาะ แต่ว่าพากันเฉลี่ยแล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง แต่ละเขตแต่ละบ่อนนี่ก็สิบ่คือกัน แต่ว่าเขตของป้าเมานี่ไม้สิแพงกว่าเหล็กพี่น้อง ไม้ก็สิแพงกว่าเหล็กเฮ็ดได้ดิ จังสิได้บ้านในยายดำ โอ้ยคิดพี่น้องปรึกษากันหลายคนนั่นแหละ หลายคนกับ หลายในครอบครัวนั่นแหละบ่ได้ปรึกษาไปทางอื่นดอกแล้วก็ปรึกษานำเอื้อยผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะผู้เพิ่นสิเป็น ประธานเพิ่นก็ว่าเออ จังได้ก็ให้ยกโค้งขึ้นก่อนเนาะยกโค้งขึ้นแล้วก็มุ่งไว้นะพี่น้องเนาะจังได้ก็ถ้าว่า สิมีความคืบหน้าไปฮอดไซก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามชมต่อไปว่าสิเป็นจังใดเนาะ รายงานการของเฮานี่แหละเอิ้นว่างานซะเนาะพี่น้องได้รับมอบหมายมาเป็นสะพานบุญให้เอื้อย กะป้าเมาก็สิเอิ้นว่างานซะเนาะมันเป็นเวียกเป็นงานนะพี่น้องเพราะว่า เฮาเฮ็ดกันล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะเป็นประโยชน์ให้คนที่ เพิ่นทุกข์ยากและก็ขาดแคลน เฮาก็เป็นคนเฮ็ดประโยชน์ สร้างประโยชน์ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นมี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ละบุคคลหรือว่าแต่ละครอบครัวอะไรพี่น้อง มื้อนี้ก็สิฟังป้าเมาเว้านี่แหละเนาะ แต่ว่าป้าเมาอยู่บ่ได้อยู่ละพี่น้องมื้อนี้ป้าเมาสิหยิบสินให้ลูกค้าเนาะ มีสินลูกค้าเหลืออยู่เพิ่นเอามา ไว้ตอน วางสามสี่มื้อขึ้นหลังนั้น มีสินอยู่ อ่าสามพื้น ของแม่เคี้ยวเสวยน่ะป้าเมาเอามาดองไว้ตั้งดนเลย <laughs> ของแม่เคี้ยวเสวยพื้นหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้ ฝ้าวนุ่งไปทางใดเนาะป้าเมาก็ ใส่เวลาไปดำหน้าสอยปลาดำเนาะว่างๆจังสิหยิบให้เพิ่นเพิ่นบ่ว่าหยังเนาะแม่ใหญ่เคี้ยว ก็เป็นหน้าของป้าเมาเอง ป้าเมาสิเอาสินลูกค้ามาให้เบิ่งกันเด้อ สินลูกค้าของป้าเมา นี่เนาะพี่น้อง งามเด้ ลวดลายงามดี นี่แหละป้าเมาสิ ทำงานในมือนี้เนาะป้าเมาคิดไว้ว่า ป้าเมาคิดไว้ว่าสิเฮ็ดให้สำเร็จเสร็จสิ้นในมือนี้เนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ ถ้าฝนบ่ตกป้าเมาก็สิ ถ้าฝนบ่ตกนะป้าเมาก็สิออกเดินทางอีกเนาะ ก็สิไปดำเนิน เฮ็ดเวียกเรื่อง เฮ็ดเฮือนให้ยายดำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าฝนตกก็สิเปลี่ยน เปลี่ยนแผนไปดำนาได้พี่น้องเพราะว่าป้าเมาบ่ทันดำนา โอ้ยยังบ่ทันได้พอกกพอกอพี่น้องเอ้ยหน้าก็หน้าโนนหน้าบ่คือบ้านหน้าบ่คือเมือง ป้าเมาคิดไว้ว่าถ้ามีเงินน่ะก็เถิกให้มันเป็นเป็นหน้าที่เก็บ เก็บน้ำได้ก็ดีเนาะแต่ว่ามันบ่มีเงินมีคำก็ต้องถ้า ถ้าฝนตกพุ่นแหละพี่น้องถ้าฝนตกมาพุ่นแหละเนาะ แต่ว่าตอนช่วงที่เวลามันบ่มีน้ำนี่ป้าเมากับสาว แพงก็ถือโอกาสไปซอยเอื้อยเนาะซอยปลาดำ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง ถ้ามันบ่ตกอีหลีมันแรงอีหลีก็กินน้ำปลาดำพุ่นแหละเนาะ <laughs> คือว่า แล้วเฮมห้อยแล้วหนึ่งธงเนาะเป็นหน้าของป้าดำก็ดีใจพี่น้อง แต่ว่าหน้าของสาวแพงเป็นหายน้อง น้องน้องน้องหลาเฮ็ดหรือว่า น้องบอบอยหั่นแหละเนาะน้องเคยเฒ่านั่นละน้องเคยเฒ่าเฮ็ดแต่ว่าก็ยังบ่ทันสำเร็จพี่น้องมันบ่มีน้ำ อันนี้สินลูกค้าของป้าเมา ป้าเมาสิ จัดการให้แล้วในมื้อนี้คิดว่านะ แต่คันป้าเมาสิรอดเพราะว่า ไม่เมื่อย ไม่เมื่อยเนี่ยพี่น้องนี่เด้ คืนนี้งามบ่ งามบ่พี่น้อง กะ สิลาวฮะเนาะ นี่พี่น้อง ตอนป้าเมาเป็นสาวนะ สิบนุ่งสินเคินนะสิบนุ่งสินเคินเพิ่นสิตัดลำลามแบบสิแหละพี่น้อง แต่งตัวเนาะก็สิตัดลำลามแบบนี้ แล้วก็ ใส่เกือบหย่องจักหน่อย นะ นี่ก็สิงามนะพี่น้องเนาะใส่เสื้อแพทตัด งามได้ประมาณว่ะ นี่เป็นสิทธิ์ลาวเฮาเอง แต่ว่า แต่ว่าแต่แต่ว่า มันทันสมัยกว่าเก่านะพี่น้อง เป็น เป็นเป็นเป็นอันใส่คอม ใส่เครื่องคอมต่ำเลยอันนี้นะ เขาเอ่ยว่าเป็น ตีนสินโรงงาน เนาะตีนสินโรงงาน แล้วก็เพิ่นสิขายได้ในราคาถูก เพราะว่าเป็นโรงงานต่ำ นี่ ถ้าว่าเป็นคนเฮาต่ำด้วยมือนี่นี่กี่แล้วก็ต่ำด้วยมือนี่ก็สิราคาแพง เนาะ ราคาก็สิแพงแล้วก็ได้ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดนี่ไหมหรือว่าฝ้ายมาเฮ็ดนี่ก็ สิสิเนื้อต่างกันเนาะเนื้อฝ้ายเนื้อไหมนั่นแหละพี่น้อง แบบของถึกของแพงนั่นแหละ แต่ว่า ก็พัฒนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็พัฒนา แบบคนมีเงินหน่อยก็ให้ได้ใส่งามคือกัน คนมีเงินหลายก็สิซื้อแบบ ก็สิบื้อซื้อแบบอันเขาตำด้วยมือเนาะตำด้วยมือก็สิสิแพงพี่น้องเลย อันนี้โรงงานก็สิถือแต่ว่าคนมีเงินหน่อยก็ได้หนุ่งงามคือกัน อันนี้นะตำด้วยมือพี่น้องตำด้วยมือก็สิแพงกว่าสิพื้นนี่ได้ นี่อันนี้ก็สิพื้น พื้นอัน พันบาทเลยพี่น้องพื้นละพันบาท ก็สิตกอยู่สามแสน สามแสนสองหมื่นเนาะถ้าพันบาทก็เรียกว่า อิงตามอัตราเงินขึ้นลงเนาะพี่น้องค่ะเป็นเงินกีบ ถ้าอัตราเงินลงก็ ก็ตามนั้นแต่ว่าตอนนี้นะ หนึ่งพันนี่ก็ สามหมื่นอันอันสามแสน สามแสนสองหมื่นตอนนี้เนาะ อิงตาม อิงตามอัตราเงินขึ้นเงินลง ก็งาม นี่ เบิ่งเพลินๆสบายสบายพี่น้องเลย แล้วก็ แล้วก็มีอีกอันนี้เป็น อันนี้เป็นสิ่งของ ของอันหน้าเคียวเสวยอัน อันนี้ของหน้าเคียวเสวยป้าเม้ากำลังสิยิบ เป็นหมี่ฝายเป็นหมี่ฝายสี ของหน้าเคียวเสวย เพิ่นมาปะตั้งดนแล้วเนาะกับเสือดำน้ำคามเพิ่น ป้าเมาคิดว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้เนาะ เอาให้พี่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม <laughs> แล้วก็ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังไดเนาะเรื่องเวียกงานของเฮา <coughs> มีเฮือนแม่ลมแล้วก็เฮือน แม่ดำเนาะเฮือนแม่ลมนั้น เคยเฒ่าเพิ่นสิไปเข้าบ้านประตู แต่ว่าเมื่อวานนี้ <laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ ป้าเมาสั่งบ้านเอง สั่งบ้านใส่ แล้วก็วงวงบานเนาะป้าเมาเพิ่นลืมคิดว่า บ้านน่ะเนาะ เพื่อนเขาเจ้ามันต่ำเนาะป้าเมาเพิ่นคิดว่า ลืมคิดนะพี่น้อง ป้าเมาว่าเอาสองเมตรแหละเพื่อตัดออกป้าเมาว่าแต่ที่จริงน่ะมันวงกบน่ะมันตัดได้เนาะแต่บ้านน่ะมันมันมันตัดบ่ได้เด้พี่น้องตัดได้เล็กๆน้อยๆเนาะ อันนี้ผัดขั้นตัดก็ต้องตัดออกหลายก็เลยผิดแผนจักหน่อยพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะก็เหตุให้งานล่าช้าไป เคยเฒ่าวันนั้นนะ นี่แหละเพิ่นว่า ผู้หญิงสั่งเพิ่นว่าป้าเมาก็บ่ยอมอีกไงผู้หญิงสั่งก็สิเป็นหยังผู้หญิงสั่งก็สั่งเป็นคือกันป้าเมาว่า ลืมคิดพี่น้องลืมคิดว่า เฮาต้องเอาเมตรแปดสิบเนาะเป็นบานแต่ว่าเป็นวงของมันน่ะเป็นสองเมตรเพื่อตัดเนาะ ก็ผิดพลาดไปพี่น้องเอ้ยขอขอโทษขออภัยเนาะธรรมดาก็น่าสิแล้วแต่ว่านี่แล้วแหละ เพราะว่าเคยเฒ่าเพิ่นก็สละเวลาไปเบิดมื้อเมื่อวาน แต่ว่าเพิ่นเพิ่นใส่บ่ได้ ต้องรอให้เฮียคงเอาไปเปลี่ยนให้ไหมบานน่ะเพิ่นสิไปเปลี่ยนให้มื้อนี้พี่น้อง ก็ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะขอขอบใจทุกภาคส่วนที่เขามารับชมช่องสาวแพง และก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาก็ขอขอบพระคุณ นำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ทุกๆท่านทั้งพี่ป้าน้าอาและก็น้องนุ่งเนาะหรือว่าเอื้อย หรือว่า เจ้เนาะเจ้ก็มีได้ แล้วก็รุ่น น้องๆก็มีพี่น้องแล้วก็ทุกภาคส่วนที่ให้กำลังใจเขามาเบิ่งมาชม ป้าเมาก็สิ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขออวยไส้ให้พรทุกท่านที่เขามารับชมเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นเด้อนอนตื่นให้ได้เงินแสนนั่นล่ะ เว้นมือมาให้ได้แก้วมันโชดโทษให้บ่ให้มาพานเนาะม่านให้บ่ให้มาเบียด ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อ สบายดี